ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับข้ารู้ถึงอารมณ์หลงหลงและสิ่งที่เธอตัดสินใจก็จะไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้น เพื่อที่จะให้เธอยอมแพ้ข้าจะต้องฆ่าเจ้าเฉินชิน มองดูเสี่ยวจูและพูดอย่างเย็นชา อะไรนะ ผู้อาวุโส ท่านไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น ต่อให้ท่านฆ่าข้ามันก็จะไม่ช่วยอะไร เสี่ยวจูได้พูดอย่างรวดเร็ว ข้าจะทำอะไรได้หลงหลงจะไม่กลับไปพร้อมกับข้าและที่นี่ก็จะไม่มีใครปกป้องเธอ ข้าก็ไม่รู้ว่าเธอจะถูกกลั่นแกล้งหรือไม่ แทนที่จะปล่อยให้เธอถูกกลั่นแกล้งที่นี่ ข้าจะต้องฆ่าเจ้าและเพื่อที่จะให้เธอกลับไปกับข้าโดยตรง เพราะฉะนั้นข้าจะต้องฆ่าเจ้า พรหมยุทธ์กระบี่เฉินชินพูดเบาๆ และเจ้าควรจะรู้ว่าข้ามีหลานสาวแค่คนเดียวถ้าเธอเป็นอะไร ข้าจะอยู่ได้ยังไง พรหมยุทธ์กระบี่เฉินชินพูดต่อ เสี่ยวจูไม่คาดคิดมาก่อนว่าพรหมยุทธ์กระบี่เฉินชินจะเป็นคนแบบนี้ เสี่ยวจูกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ว่าผู้อาวุโส หากท่านมีอะไรจะพูด ท่านก็พูดมาเถอะ อย่าทำอะไรแบบนี้ ข้าสามารถปกป้องหลงหลงได้ เจ้าสามารถที่จะปกป้องหลงหลงได้งั้นเหรอ พรหมยุทธ์กระบี่ยิ้ม เจ้าเป็นแค่ปรมาจารย์วิญญาณตัวน้อย เจ้ามีสิทธิ์อะไรที่จะปกป้องเธอพรหมยุทธ์กระบี่มองเสี่ยวจูอย่างเยาะเย้ยในเวลานี้ถังเฮายืนหลบและไม่พูดอะไร ส่วนฟู่ลันเต๋อและเจ้าอูจี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เสี่ยวจูรีบพูดขึ้นว่าผู้อาวุโส ข้าปกป้องเธอได้จริงๆ งั้นเหรอ งั้นก็แสดงให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้ามีแรงที่จะปกป้องเธอได้หรือไม่ พรหมยุทธ์กระบี่เฉินชินพูดและยื่นมือข้างหนึ่งไปหาเสี่ยวโจ ความเร็วของพรหมยุทธ์แห่งดาบรวดเร็วมากแม้แต่เสี่ยวโจเองก็ยังมองเห็นไม่ชัดเสี่ยวโจรีบใช้ทักษะไร่รำเสน่ห์และร่างกายของเขาก็เคลื่อนออกจากพรหมยุทธ์กระบี่อย่างรวดเร็วเจ้าหนูน้อยเจ้าจะวิ่งหนีเท่านั้นงั้นเหรอพรหมยุทธ์กระบี่พูดอย่างเย็นชาขณะที่เขาพูดเขาก็โบกมือใหญ่ของเขาและทันใดนั้นรัศมีกระบี่อันคมกริบก็ปรากฏขึ้นในใจของเสี่ยวโจ พลังกระบี่ที่พวยพุ่งพุ่งเข้าหาใส่เสี่ยวโจทันทีในเวลานี้เสี่ยวโจจะต้องปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาร่างทองคำอมตะเสี่ยวโจเปิดใช้ความสามารถทักษะวิญญาณที่4ร่างทองคำอมตะโดยตรง พลังกระบี่ลอยผ่านร่างของเขาโดยตรงและพลังวิญญาณที่กิ้งไปมาบีบร่างของเขาโดยตรงหากไม่ใช่เพราะบทที่หนึ่งการกำเนิดชีวิตใหม่ของเขาช่วยเขาไว้ร่างกายของเขาอาจจะแตกสลายไปโดยตรงเยี่ยมมากข้าไม่นึกว่าเจ้าจะสามารถต้านทานการโจมตีของข้าได้พรหมยุทธ์กระบี่กล่าวและรัศมีกระบี่อีกอันก็พุ่งเข้าหาเสี่ยวโจ กระดูกวิญญาณภายนอกที่อยู่ด้านหลังเสี่ยวโจกางปีกและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตี ผู้อาวุโสแม้ว่าท่านอยากจะทดสอบความสามารถของข้ามันก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้เสี่ยวจูยอมรับอย่างรวดเร็วเมื่อเผชิญหน้ากับราชทินนามพรหมยุทธ์แม้ว่าพลังสีดำในร่างกายของเสี่ยวโจจะพุ่งพล่านออกมาเสี่ยวจูก็ยังไม่มีความมั่นใจในการเอาชนะ ยิ่งพรหมยุทธ์กระบี่ติด1 ใน 10อันดับของราชทินนามพรหมยุทธ์บนแผ่นดินใหญ่ด้วยแล้วถ้าข้าไม่ทำแบบนี้เราข้าจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้ามีพลังถึงขนาดไหน ในขณะนี้เสี่ยวโจก็ลงมากับพื้นจากนั้นจึงรวบรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้และพลังวิญญาณของเขา เมื่อเห็นว่าเสี่ยวโจได้ใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ไปแล้วพรหมยุทธ์กระบี่ก็ไม่สามารถที่จะรังแกเขาได้อย่างแน่นอนและไม่ได้โจมตีเขา เสี่ยวจูมองดูพรหมยุทธ์กระบี่และพูดว่า ผู้อาวุโสข้ารู้ท่านแค่ต้องการเห็นว่าข้าแข็งแกร่งแค่ไหนและสามารถปกป้องหลงหลงได้จริงหรือไม่เฉินชินไม่ได้พูดอะไรแต่มองเสี่ยวจูด้วยสายตาที่อ่อนโยนเขารู้ว่าเสี่ยวจูค่อนข้างฉลาดในเรื่องนี้และเขาไม่ได้ดูเหมือนเด็กอายุ12ปีเลย ที่จริงแล้วมีวิธีที่ง่ายกว่าในการรู้ความแข็งแกร่งของข้าเสี่ยวจูพูดเอาละงั้นขอให้ข้าลองดูว่าเจ้ามีความสามารถในการปกป้องหลงหลงหรือไม่เฉินชินพูดเสี่ยวจูเดินไปกลางฝูงชนแล้วพูดขึ้นว่ายังไงท่านก็ไม่ได้เป็นคนนอกอยู่แล้วสิ่งเหล่านี้จะต้องถูกเปิดเผยในสักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นข้าจะให้ท่านเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของข้าในวันนี้ หลังจากที่เสี่ยวจูพูดจบทั้งเจ้าอู่จี้และฟู่รันเต๋อต่างก็ตกตะลึงเสี่ยวจูอยู่ในใจของพวกเขาจนแทบจะพุ่งทะลุท้องฟ้าไปแล้วและเขาจะซ่อนอะไรไว้อีกงั้นเหรอ เมื่อเห็นเสี่ยวโจยืนอยู่ท่ามกลางคนทั้งสี่คนและยื่นมือขวาของเขาออกมาอย่างช้าๆ ทันใดนั้น หนังสือเล่มเล็กสีดำก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ความแตกต่างก็คือครั้งนี้ เขาได้ปกปิดวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา และเขาก็ได้เปิดเผยหนังสือของเขาอย่างแท้จริง หนังสือเล่มเล็กสีดำ ฝ่าอากาศสีดำที่พวยพุ่งมันดูลึกลับมากทันใดนั้น วงแหวนวิญญาณของเขาก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละอัน เมื่อวงแหวนวิญญาณสีแดงวงแรกถูกเปิดเผย ทุกคนก็ตกตะลึง วงแหวนวิญญาณวงแรกอายุ100,000 ปีงั้นเหรอ ในขณะนี้ทั้งผู้อำนวยการและเจ้าอูจี้ต่างก็มองเสี่ยวจูด้วยความประหลาดใจ แม้แต่ถังเฮ่าเองก็รู้สึกซาบซึ้งเล็กน้อย เขาตระหนักดีว่าร่างกายของเสี่ยวจูจะไม่สามารถทนต่อแรงกดดันของวงแหวนวิญญาณ100,000 ปีได้อย่างแน่นอน ดังนั้นวงแหวนวิญญาณของเขาจึงเหมือนกับตัวเขาเอง มันเป็นการเสียสละ วงแหวนวิญญาณก็ถูกนำมาแสดงตามลำดับ วงแหวนวิญญาณหมื่นปีสีดำ วงแหวนวิญญาณ50,000 ปีสีดำสนิท และวงแหวนวิญญาณ80,000 ปีสีดำสีแดง วงแหวนวิญญาณทั้งสี่วงปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขาและทันใดนั้น พวกเขาทั้งหมดก็พูดไม่ออกด้วยความประหลาดใจ นี่ยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ นี่มันสุดยอดมากแค่ไหน ในขณะนี้ในที่สุดเจ้าอูจี้ก็รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงพ่ายแพ้ต่อปรมาจารย์วิญญาณเจ้าหนุ่มน้อยคนนี้ เพราะวงแหวนวิญญาณทั้งหมดมีอายุมากถึง10,000 ปี หากเขาเติบโตขึ้น เขาจะต้องกลายเป็นอันดับหนึ่งในทวีปโต้หลัวอย่างแน่นอน จะไม่มีใครหยุดเขาได้ วงแหวนวิญญาณทั้งสี่มีอายุมากกว่า10,000 ปีงั้นเหรอ นี่มันสุดยอดมากจริงๆ ในเวลานี้พรหมยุทธ์กระบี่จำรัศมีสีดำที่ต่อต้านเขาได้ในตอนนั้น นั่นคือภูมิหลังที่แท้จริงของเสี่ยวโจ เสี่ยวโจยิ้มและถามว่าผู้อาวุโสแค่นี้พอที่จะปกป้องหลงหลงได้หรือไม่ ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นถังเฮ่าหรือเฉินชิน พวกเขาก็ได้รับการยืนยันความคิดของตนแล้ว เสี่ยวโจมาจากสถานที่สูงกว่าบนทวีปโต้หลัว ในตอนแรกพรหมยุทธ์กระบี่ไม่เชื่อเสี่ยวโจ แต่หลังจากที่ได้เห็นวงแหวนวิญญาณทั้งสี่ของเสี่ยวโจ เขาก็เข้าใจในที่สุด เป็นไปไม่ได้ที่วงแหวนวิญญาณหมื่นปีทั้งสี่วง จะมาจากการเสียสละคนธรรมดาคนหนึ่งจะทนต่อแรงกระแทกของวงแหวนวิญญาณหมื่นปีทั้งสี่วงได้อย่างไรดังนั้นเสี่ยวโจจึงไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน เขาจำได้อีกครั้งถึงพลังลึกลับที่เขาเผชิญในดินแดนสังหารทางเหนือ ซึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่ของทวีปโต้หลัวกล่าวอีกในหนึ่งเสี่ยวโจมีพลังที่ไม่ได้อยู่ในทวีปนี้ และตัวตนของเขาก็ยังลึกลับเกินไป ดวงตาของพรหมยุทธ์เฮาเทียนก็แสดงถึงสีหน้าประหลาดใจเช่นกันในที่สุดเขาก็รู้ว่าเหตุใดเสี่ยวจูจึงมองเห็นภาพสวรรค์และโลกในการฝึกของเขาในตอนนั้นจากมุมมองนี้ตัวตนของเสี่ยวจูนั้นน่ากลัวจริงๆฮ่าฮ่าข้าแน่ใจว่าเจ้าพิเศษจริงๆดูเหมือนว่าข้าจะกังวลมากเกินไป พรหมยุทธ์กระบี่หัวเราะเสียงดังแม้ว่าพวกเขาจะเห็นวงแหวนวิญญาณและวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเสี่ยวจูแต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่านี่คือวิธีที่แข็งแกร่งของเสี่ยวจูหรือไม่พวกเขายังไม่รู้ว่าเสี่ยวจูยังมีระบบที่สามารถดูดกลืนวงแหวนวิญญาณของคนอื่นได้ตลอดเวลารวมถึงพลังงานสีดำลึกลับนอกจากนี้ยังมีหนังสือคัมภีร์ขั้นสูงซึ่งสามารถที่จะช่วยเขาได้ตลอดเวลา เทคนิคหนังสือคัมภีร์ขั้นสูงคือแก่นแท้ของเสี่ยวโจบทใหม่ได้มอบพลังแห่งความเป็นอมตะให้กับเขาแล้วเขายังไม่เข้าใจในบทใหม่นี้มากนักแต่เขารู้สึกว่ามันลึกลับกว่าบทที่หนึ่งเจ้าหนุ่มน้อยเจ้าต้องสัญญากับข้าว่าเจ้าจะต้องปกป้องหลงหลงเฉินจินพูดอย่างเบาๆเสี่ยวจูก็จริงจังขึ้นเช่นกันแม้ว่ามิตรภาพของเขากับนิ่งหลงหลงจะไม่ได้ลึกซึ้งมากนักแต่พวกเขาก็เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน แต่นิ่งหลงหลงมาที่โรงเรียนซือไหลเคอร์เพื่อตัวเขาเองดังนั้นเขาจึงหลงรักเหตุผล เขาควรจะดูแลและรับผิดชอบเรื่องนี้เสี่ยวจูพยักหน้าอย่างจริงจังในขณะนี้ ดาบบินของพรหมยุทธ์กระบี่ก็ตกลงมาจากใต้เท้าของเขาจากนั้นก็จากไปจากที่นี่ในเวลานี้ถังเฮาก็มองไปที่เสี่ยวจูได้ยิ้มพูดขึ้นว่าเด็กดีจำสิ่งที่เจ้าสัญญาไว้กับข้าด้วย หลังจากที่ถังเฮาพูดจบเขาก็ค่อยๆซ่อนตัวอยู่ในความมืด เหลือเพียงผู้อำนวยการฟู่หลันเต๋อและรองผู้อำนวยการเจ้าอูจี้อยู่ที่เกิดเหตุเจ้าหนูข้าไม่คิดว่าเจ้าจะเก่งขนาดนี้ดูเหมือนว่าปีนี้โรงเรียนของเราจะได้สมบัติล้ำค่ามาเพียบเลยผู้อำนวยการฟู่รันเต๋อหัวเราะ และเจ้าอูจี้ก็ยิ้มอย่างขมขื่นนักเรียนผู้แข็งแกร่งกว่าตัวเขาพวกเขาจะมอบวิชาให้กับพวกเขาได้อย่างไรต่อไปในอนาคต เอาละอาจารย์เจ้าอาจารย์ฟู่รันเต๋อโปรดอย่าบอกเรื่องนี้ให้กับใคร เสี่ยวจูพูดอย่างรวดเร็ว เสี่ยวจูเปิดเผยตัวเองและนี่เป็นทางเลือกสุดท้ายแม้ว่าเขาจะไว้ใจทุกคนในโรงเรียนซือไหลเคอร์แต่ยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายสำหรับเขาเท่านั้นดังนั้นยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ทว่าอาจารย์เจ้าอาจารย์ฟู่รันเต๋อข้ามีอีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดเสี่ยวจูพูดอย่างรวดเร็ว มีอะไรงั้นเหรอฟู่รันเต๋อถาม วันนี้ข้าเพิ่งที่จะผ่านระดับ50มาเสี่ยวจูพูดทะลุระดับ50งั้นเหรอทุกคนแปลกใจเมื่อเขาพูดเช่นนี้ เมื่อไหร่ที่การผ่านระดับจะง่ายเช่นนี้วันนี้เมื่อข้าได้ต่อสู้กับอาจารย์เจ้าและพลังวิญญาณของข้าก็ไม่สามารถที่จะระงับได้และข้าก็ฝ่าเข้าไปได้โดยบังเอิญ เสี่ยวจูกล่าวอย่างรวดเร็วอะไรนะเจ้าอูเจ้รู้สึกซึมเศร้าอย่างมาก ดูว่าเกิดอะไรขึ้นทะลุผ่านโดยไม่ได้ตั้งใจนี่เสี่ยวโจเจ้าถือว่าข้าเป็นบันไดก้าวหนึ่งหรือยังไง อาจารย์เจ้าอูเจ้มองไปที่เสี่ยวจูด้วยความหดหู่เอาละเอาละกลับไปก่อนแล้วค่อยคิดหาวิธีแก้ไข วงแหวนวิญญาณที่5ของเจ้า ฟู่หลันเต๋อพูดอย่างสบาย วงแหวนวิญญาณที่4ของเสี่ยวโจมีอายุมากถึง 80,000 ปีแล้วดังนั้น วงแหวนวิญญาณที่5จึงสามารถดูดซับได้มากกว่า 100,000 ปีอย่างแน่นอน แต่สัตว์วิญญาณ 100,000 ปีไม่ต้องพูดถึงพวกมันแม้ว่าจะมีราชชินนามพรหมยุทธ์ทั้งสองอยู่ที่นี่มันก็อาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เสี่ยวจูได้พูดว่าผู้อำนวยการ เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับวงแหวนวิญญาณมันยังมีหนทางเสมอ ใช่มีหนทางเสมอฟู่หลันเต๋อพูดอย่างสบายจากนั้นจึงกลับไปที่สถาบันพร้อมกับเสี่ยวจูและเจ้าอูจี้ เสี่ยวจูกลับเข้ามาในห้องโดยไม่ง่วงนอนเพราะว่าเขาได้นอนหลับในตอนกลางคืนตอนนี้เขาได้เห็นราชทินนามพรหมยุทธ์อันทรงพลังสองคน และตอนนี้เขาก็ไม่อยากนอนเลยถ้าไม่อยากที่จะนอนเขาก็จะลองฝึกว่าบทที่2ฟีนิกซ์อมตะวันนี้จะมีผลอย่างไรเสี่ยวจูเริ่มเข้าสู่สมาธิวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาถูกกล่าวขานว่าเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้แห่งพลังจิตมากกว่าจะเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ธรรมดา วิญญาณยุทธการต่อสู้บทที่1คือการกำเนิดชีวิตใหม่และบทที่2คือฟีนิกซ์อมตะซึ่งคล้ายคลึงกับศิลปะการต่อสู้อันที่1มากทันใดนั้นเขานึกขึ้นได้ว่าถังซานก็ออกกำลังกายเหมือนกันไม่ใช่งั้นเหรอ กำลังกายของถังซานก็คือกำลังภายในเฉียนเทียนถังซานฝึกฝนพลังภายในแบบเดียวกับพลังวิญญาณของโลกนี้และตอนนี้พลังวิญญาณของเสี่ยวโจที่ฝึกฝนผ่านวิญญาณยุทธการต่อสู้ของโลกนี้ก็มีผลเช่นเดียวกับการฝึกฝนนี่แสดงว่าอะไรจู่ๆเสี่ยวจูก็เกิดความคิดที่กล้าหาญขึ้นมาบางทีโลกนี้และวิญญาณยุทธการต่อสู้ก็อาจจะเป็นไปได้และการฝึกฝนทั้งหมดสามารถฝึกฝนพลังวิญญาณได้ในทำนองเดียวกันเขาสามารถพัฒนาวิญญาณยุทธการต่อสู้ผ่านพลังวิญญาณได้เช่นกันเสี่ยวโจรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าทวีปโต้หลัว ไม่ใช่ทวีปธรรมดาอีกต่อไปและสิ่งที่พรหมยุทธ์กระบี่กำลังพูดถึงในตอนนั้น คือดินแดนแห่งการสังหารในเขตแดนทางเหนือมันเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ชีวิตของเขาเองหรือไม่เสี่ยวโจคิดถึงเรื่องนี้อยู่หลายครั้งและตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเมื่อวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายแล้วเขาจะต้องแข็งแกร่งให้เพียงพอเสี่ยวโจไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นอีกต่อไปและสงบสติอารมณ์ของเขาและเริ่มเข้าใจ บทที่2ฟีนิกซ์อมตะของเขา เนื้อหาของบทที่2ฟีนิกซ์อมตะไหลเข้ามาในจิตใจของเขาอย่างต่อเนื่อง บทที่2ของหนังสือคัมภีร์ขั้นสูง การเกิดใหม่จากเถ้าถ่านฟีนิกซ์อมตะ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ